สวัสดีครับ วันนี้กับ EP 2เมื่อกี้ขอโทษ ผมเผลอกดปิดเครื่อง เผลอกดปิดนะครับ เลยถ่ายใหม่
แต่
นี่มีร้านสปานวดด้วย
จะพาไปดูห้อง นี่โห
ร้านสปานวด
นวดนี่สวยเนาะ
นะ
แต่ที่นี่ก็เป็นที่ทำเราอยู่ ไปอยู่ทุกวันนะที่บ้านนะมันคือ
มันคือห้อง ห้องแหละ นี่
แล้ว
โอ้มีนกด้วยนะครับ
รีสอร์ท แล้ว
รังมันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละนะมันกินน้ำมันกินน้ำมันกินน้ำอ่ะ
รีสอร์ทเนี้ย รีสอร์ทที่เนี้ย น้ำมันก็จะเค็มเหมือนน้ำทะเล
ระวังนก ใช่ มันน้ำมันไม่ใช่น้ำทะเลหรอก ระวังนกขี้ใส่หัว
แต่ข่าวอะ น้ำอะมันเค็มอยู่แล้วน้ำพุด้วยแล้ว
มันเค็มยังไงวะ
มันก็เค็ม
น้ำเปล่าเลยกินยังไม่เค็มเลย
ไม่รู้นะว่ามันเค็มเพราะอะไร
มันเค็มซะที่ไหนล่ะ มันเป็นคลอรีน อะไรของเองนะฮะ เออโหยผีเสื้อน้อย
ที่เค็มในนั้น
ขาวด้วย ไปสำรวจห้องผมกันเลย ห้องสุดท้ายเลยนะครับ เฮ้ย
ห้องเราต้องเป็น นี่ ที่นี่แหละ ตอนเราเดินมันรู้สึกเย็นนะ
อ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ยังไงเราไม่หา
ไป
ห้องอื่นก่อน ว่า
ถ่ายคลิป
เราจะดูห้องรับปลา นี่ข้างล่าง นี่ข้างล่าง
เบียร์อีกแล้วตาไม่เปิดเบียร์ไว้อะไร
นี่
เดี๋ยวก็ออกไปข้างนอกไงล่ะ
แม่ผมนะครับ พ่อผม
มันไม่กินอะไรอ่ะ
โอเคนะครับ
เดิน มา
โอเค
ไปดูห้องน้ำกัน จะพาไปดู ห้องน้ำกันก่อน
แม่ผมนะครับ อุ้ย และพ่อผม
แล้ว
ห้องน้ำ โอ
ก็คือห้องน้ำที่สมมติอาบน้ำ
้ นอนในนี้แหละ นี่ห้องส้วม
ใช่ ทวนนะ นี่คือถังขยะนะ ทู่ไว้เช็ดตูดนะ
ไปลงไปในน้ำซะ ฮึบฮึบ
มานี่ก็คือทู่ไว้เช็ดตูด
เช็ดตูดช่วงสะสัมพลันนะครับ
นี่คืออ่างที่เอาไว้ล้างมือ
อ่างที่น่ากินที่สุดในโลกเหมือนส้วมเลย
นี่ไง
ผมมีอะไรจะบอกว่ามันมีในห้องน้ำมีของกินอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือ นี่ จับปุ๊บฟินมาก
นี่มันลื่นวะเนี่ยอุ้ย
ล้างมือด้วย แต่น้ำมันเย็น มันเย็นร้อนๆเลยมันร้อนเนี่ย มันร้อนๆอ่ะ
ตอนที่เราครั้งแรกมันร้อน
เนี่ย แรกๆอ่ะ เปิดแรงๆมันร้อน นะแค่นี้ ไม่เปียกเลย เย้ ดี โอ้ย
มา นี่เรา จะมาสำรวจผ้ากันดีกว่านะว่าผ้าเป็นแบบใต้น้ำทุกตัว
ไป
เลยอ่ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูข้างในตู้เย็นไหม
ข้างในตู้เย็น เขาจะแถมของฟรีเลยนะครับ จะแถมทั้งนี่ฟรี
แต่เขาก็ มี นี่นะไอติมที่เราซื้อมา
นะ สวัสดีวี เดี๋ยว โอเคนะครับ ตึ๊ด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 สำหรับวันนี้ Mell TV Caster ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
พาถล่มไลค์กับเพื่อนๆด้วย
ให้ เราสองคนนะครับ ใครอยากจะ ติดตาม ผมจะทำคลิปทุกวัน จันทร์ถึงอาทิตย์
กดไลค์ให้ตรงนี้
อาทิตย์ถึง กดไลค์ใต้คลิปเลยนะครับ
ใต้ข้างล่างกันเลยนะข้างล่างข้างล่างข้างล่าง แล้วอย่าลืม กดไลค์ เพื่อให้เพื่อนๆได้ชมกัน
ให้เพื่อนๆได้หัวแตกกันทุกคนนะครับ
แล้วเพื่อนๆก็จะไล่มึงไอติมโอเค
นะบาย เราชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์
ไป
รอเล่น
แล้วบอก
คลิปเรายังไม่จบ ขออะไรอย่าง อย่าลืม กดติดตามผมด้วย บาย